เจ้าวะเจ้าวะอะไรจับเอาไว้อนันตาปัดชายเย่ปัดิเทพเทนะปัดิยะปัดิเทพเทปัดดิโม่ปัิสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยอะไรเสร็จแล้วก็ปล่อยเซ่จะถือไว้ทำไมล่ะอาชาเชโม เอากสารเซโมอเอากระสานเสกมาเอากระสาเขาสารเขาสารเอาเขาสารที่เศษขวัญใจแม่ไม่ใช่เอากระสานเซโมอเอากระสานเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ยโอ้จะดูทําไมนะอะไรของมึงเนี่ยอ่ะเอาไปโอ้มานันตาปัดชายเยปัดดี อน้ำมต์มาต้องช้าช้านะครับเวลาเราพูดกับผมช้าช้าแล้วก็ชัดชัดรอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงต้องเป็นรอริงไม่รอริงกระดกลิ้นอะเรือหน้าอยู่ในเร่งง่าไม่แต่เร่งงั้นอยู่ในเรือไม่ต้องเสือบ้านกูเขาเล่นอย่างนี้เป็นผิดที่ยังมาเถียงกูอีกอะไรของมึงเนี่ยอน้ำมันมาสิน้ำมนต์กันน้ำมนันเลยซอบูซอบูเฮ่บะเฮ่ซอซอบูเฮ่บิฮักบ้านักบุญตเฮ่บะเฮเจ้าเจ้จ้บุ งงงงเซ่ควายไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียวกูก็มีนะเว้ยเสีมวันละมาชุกครูบ้าโฆษณาเงื่อนเล่นมือเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์มือเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่โอ้ยหน่อยตอะก้อข้อปาก